สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปพิเศษค่ะ โดยพี่หมอได้หยิบสถานการณ์สำคัญในเดือนพฤษภาคมนะคะ มาทำคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอ พูดถึง คลิปนี้แบบ เขาเรียกว่ายังไง เกริ่นก่อนเลยนะ อันดับแรกนะคะ ต้องอธิบายก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้การอ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์แบบดั้งเดิมหรือโหราศาสตร์ไทยแต่อย่างใด ไม่มีการหยิบเอาเรื่องของโหราศาสตร์มาพูดมาคุยกันในคลิปเลยนะคะทุกคน แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการตั้งคำถามปลายเปิด โดยใช้สถานการณ์ในเรื่องของดาวที่กำลังจะโยกย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคม แล้วทำไมพี่หมอถึงอยากทำหัวข้อนี้ล่ะ ก็เพราะว่าดาวทั้งสามดวงหรือที่หลายๆคนเรียกกันช่วงนี้หลายๆคนก็น่าจะเคยผ่านหูกันบ้างนะคะ นั่นคือดาวตรีเทพเนี่ยค่อนข้างจะเป็นดาวที่มีความสำคัญเป็นดาวใหญ่ แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลย อยากจะมีคอนเทนต์แล้วกันเนาะที่พูดง่ายๆคือไม่อยากให้ตัวเองพลาดสถานการณ์สำคัญนี้ก็เลยเลือกที่จะทำ หัวข้อนี้นั่นเองนะคะ แต่ก็ต้องอธิบายอย่างที่พูดไปนั่นแหละว่าคลิปเนี่ยจะไม่ได้เอาการอ่านแบบโหราศาสตร์เข้ามาข้องเกี่ยวแต่อย่างใดหวังว่าทุกคนที่เข้ามานั่งฟังนะคะ จะเปิดใจรับฟังนะคะ ฟังแบบสนุกสนุกนะ เหมือนมาฟังพลังงานไพ่แล้วกันเนาะ อ่ะ ก็พูดถึงดาวตรีเทพอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะคะ หลายๆคนก็ ไม่รู้ว่าเขาคือดาวอะไร มีดาวอะไรบ้าง อะไรประมาณนี้นะ ดาวตรีเทพที่พี่หมอกำลังพูดถึงนะคะ ที่จะทำการย้ายในช่วงเดือนพฤษภาเนี่ย ก็มีด้วยกันทั้งหมดสามดวงตามที่เราเรียกกันว่าตรีเทพ นั่นก็ประกอบไปด้วยดาวราหู ดาวเสาร์และดาวพฤหัสนะคะ โดยดาวราหูจะทำการโยกย้ายในวันที่ห้าพฤษภาคม อ่ะพูดซะหน่อยว่าเขาย้ายจากไหนไปไหนก็คือย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุมนะคะ ตามมาด้วยดาวพฤหัสค่ะจะทำการย้ายในวันที่สิบสาม พฤษภาคมนะคะ โดยย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนและ ถึงคิวดาวเสาร์ในวันที่สิบเก้าพฤษภาคมนะคะ ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนั่นเองอ่ะอันนี้ก็คือ พูดถึงประเด็นของคลิปนี้โจทย์ดีกว่าโจทย์ของคลิปนี้ที่ตั้งใจจะหยิบมาทำ พอพูดจบแล้วเราก็จะมาดูกันค่ะว่า สิ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนจะเจอได้นะคะโดยการที่พี่หมอเนี่ยหยิบไพ่เอาไว้แล้วเนี่ย มีไพ่อะไรบ้างก่อนแล้วก็เขาเล่ายังไงบ้างนะคะไพ่ทั้งสิบใบของชาวลัคนาราศีมีนในประเด็นนี้ในโจทย์นี้นะคะก็คือ The Moon หกไม้เก้าไม้ Lover อัศวินดาบอัศวินเหรียญ Justice สามดาบเจ็ดไม้แล้วก็ตามมาด้วยหกถ้วยนะคะ ก็ สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ พลังงานหลังจากที่ดาวตรีเทพทั้งสาม ทั้งสามดวงเนี่ยทำการขยับย้ายในช่วงเดือนพฤษภา ก็ มองว่ามันมีทั้งเรื่องที่ มีนต้องระวังแต่ในขณะเดียวกันก็มีโอกาสใหม่ๆเหมือนกันค่ะ ไม่แย่แต่ ไม่ง่ายอ่าไม่แย่แต่ไม่ง่ายนะคะ อืมเรามาดูเป็น เรื่องเรื่องดีกับเรื่องเอางี้ดีกว่าด้านบวกด้านลบเออด้านบวกด้านลบดีกว่านะคะเพราะว่าดาวเนี่ยเวลาเขาย้ายเนี่ยเขาก็ส่งอิทธิพลทั้งดีและไม่ดีแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านเป็นบวกลบแล้วกันเนาะ ในแง่บวกก่อนนะเราเริ่มกันที่เรื่องที่มันฟังแล้วมันชื่นใจก่อนนะคะ ก็มองว่า ความพยายามที่ชาวลัคนาราศีมีนทำไว้นะไม่ว่าจะในเรื่องอะไร ต่อจากนี้ค่ะหลังจากดาวทั้งสามดวงทำการขยับย้าย ผลของความพยายามของคุณเนี่ยมันจะส่งผลให้มีคนเริ่มมองเห็น คุณค่าในตัวคุณนะคะ เริ่มมีความมั่นคงเริ่มเกิดชื่อเสียงในกลุ่มเล็กๆนะเริ่มเป็นที่รู้จักอ่ะอย่างถ้าเป็นการงานอย่างเงี้ยก็คือ อ่ะเริ่มเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานของหัวหน้าของลูกน้องนะคะอย่างถ้าเป็นความรักนะเมื่อกี้กว่าเมื่อกี้เป็นเรื่องงานแต่ถ้าเป็นความรักก็หมายความว่า อ่ะถ้าถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน มัน ไม่ต้องถึงกับ toxic หรอกแต่ว่าอ่ะอย่างคุณไปตามจีบใคร แล้วคุณรู้สึกแบบมันคลุมเครือไม่รู้เขาชอบเราหรือไม่ชอบเราเขาไม่เคยแสดงออกอะไรเงี้ยเขาก็จะแสดงออกมากขึ้นนะคะหรือคุณอยู่ในสภาวะคนคุยเนาะสถานะคนคุย อ่าความความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเนี่ยมันไม่ชัดเจนเอาซะเลยเนี่ยก็แปลว่ามันจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นคนคุยก็เริ่มที่จะแบบกล้าที่จะพูดถึงเราให้คนอื่นฟังอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกได้ว่ามันมันเริ่มเริ่มมองเห็นผลหลังจากที่คุณเนี่ยพยายามซึ่งพี่หมอบอกก่อนนะเราจะไม่เจาะลงไปการงานเป็นยังไงเงินเป็นยังไงรักเป็นยังไงสุขภาพเป็นยังไงไม่ได้เจาะขนาดนั้นนะคะแต่เมื่อกี้คือการยกตัวอย่างว่าไอการยอมรับเนี่ยถ้ามันเข้ามาในเรื่องการงานเป็นยังไงถ้ามันเข้ามาในเชิงความรักเป็นยังไงเท่านั้นเองนะคะมันสามารถเกิดขึ้นกับเรื่องอะไรก็ได้นะ ในแง่ของความสัมพันธ์เนี่ย อันนี้ค่อนข้างเด่นนะว่าจะไม่เจาะแต่มองว่ามันก็ค่อนข้างโดดเด่นเป็นเรื่องดีเป็นพลังงานบวกที่โดดเด่นค่ะคนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจนะต่อจากนี้และหลายๆคนเนี่ยมองว่าเป็นเนื้อคู่หมายถึงว่าเป็นมีเกณฑ์เจอเนื้อคู่นะเป็นเป็น เป็นคนที่ไม่ใช่แค่คนที่แบบถูกใจอะแต่สามารถเป็นเนื้อคู่ได้นะคะความสัมพันธ์มันเหมือนกับ ดีขึ้นอย่างที่พูดไปอะในในในแง่ความสัมพันธ์ก็จะคล้ายๆกันนะคะแล้วก็ ใครที่อยู่ในช่วงของการที่มีคดีความ หรือว่ากำลังต่อสู้กับคดีความอะไรเงี้ยอันเนี้ยมองว่ามีเกณฑ์ชนะมีเกณฑ์ชนะคดีแต่ แต่นะ มันจะต้องคุณไม่ผิดด้วยนะคะบอกก่อนเพราะมันขึ้น justice คุณก็จะได้รับความยุติธรรมแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะบางคนฟังอยู่ใจฝ่อละเพราะว่าหนูผิดเต็มๆผิดเต็มประตู นะพี่หมอก็จะบอกว่าอันนี้คุณต้องยอมรับค่ะมันจะก็จะกลายเป็นด้านลบทันทีนะคุณก็ต้องยอมรับในผลที่คุณทำอันนี้พูดกันตรงๆนะคะมันก็จะมีประเด็นตรงนี้ขึ้นมา ก็ถือว่าเรื่องดีเนี่ยก็คือในเรื่องของ ช้าๆแต่มั่นคงมีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะมีโอกาสของการได้ก้าวหน้าได้เติบโตแต่ว่ามันจะต้องไปช้าๆนิดนึงนะคะ ในส่วนของอุปสรรคและปัญหาที่อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมีนระวังก็คงจะเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะหลังจากนี้เนี่ย มันเป็นช่วงที่ชีวิตมันยังต้องไฟเนาะมันยังต้องสู้มันยังมันยังต้องดิ้นรนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะไปเจอกับความเครียดเจอกับอุปสรรคนู่นนี่นั่นได้อยู่เหมือนกัน ทุกๆครั้งเนี่ยอยากจะให้ เขาเรียกว่ายังไงอะ มีสตินะคะมีสติ แล้วก็อย่าตัดสินใจอะไรเร็วให้ระมัดระวังในเรื่องของคำพูดการสื่อสารอันนี้เป็นข้อเสียที่ที่เห็นแบบในด้านลบอะขึ้นมาค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้นชีวิตมันกำลังจะเข้าที่เข้าทางมันไปช้าๆเขาบอกแล้วว่ามันต้องไปช้าๆคุณก็เร่งไม่ได้คุณก็รีบร้อนไม่ได้คุณก็ควรที่จะพูดอะไรให้มันแบบ มีสติตัดสินใจอะไรอย่างมีสติรอบคอบใจเย็นและการสื่อสารสำคัญที่สุดพยายามอย่าใช้คำพูดที่มัน รุนแรงไม่ว่าจะในเรื่องอะไรด้วยนะอันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่เรื่องความรักนะทุกคนบอกแล้วว่ามันเป็นภาพรวมเพราะฉะนั้นมองว่าประเด็นหลักๆเลยอะคือเรื่องของคำพูดการสื่อสารการเจรจาการตัดสินใจอะไรควรอยู่บนความรอบคอบควรอยู่บนความมีสติ นะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆแก้แล้วไอ้ความมั่นคงที่มันกำลังจะเข้ามาความความดีในในแง่ดีที่มันกำลังจะเข้ามาในเรื่องต่างๆเนี่ยมันจะได้ราบรื่นมันจะได้ไม่ต้องสะดุดไงนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนนะคะถือว่า มันยังเป็นช่วงครึ่งๆนะ พอพอดาวย้ายเนี่ยคุณอาจชีวิตคุณอาจจะยังไม่ได้พลิกร้ายเป็นดีดีเป็นร้ายไม่ใช่ค่ะ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ คุณต้อง เขาเรียกว่ายังไงอะค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป ควบคุมความคิดความรู้สึกอารมณ์จัดการทีละเรื่องทีละราวไปช้าๆนะเหมือนค่อยๆโตเออพี่หมอมองว่ามันเป็นช่วงชีวิตที่ค่อยๆโตในหลายๆด้านเพราะฉะนั้นมันรีบไม่ได้มันเร่งไม่ได้มันใจร้อนไม่ได้และมันจะต้องใช้เหตุผลประกอบมากๆนะคะอ่ะอันนี้ก็เป็น อ่าภาพรวมพลังงานรวมหลังจากที่ดาวตรีเทพทั้งสามดวงทำการขยับย้ายของชาวลัคนาราศีมีนไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ย้ำเลยว่าไม่ได้แย่แต่มันเป็นช่วง ช่วงจังหวะชีวิตที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ยังไงก็ยังอยากฝากให้ฟังการงานการเงินคุณก็จะได้รู้ค่ะว่าอ๋อการงานในเดือนนี้เป็นแบบนี้นะควรทำแบบนี้การเงินในเดือนนี้เป็นแบบนี้นะควรอย่างนี้อะไรเงี้ยเราจะได้เห็นดีเทลที่มันละเอียดมากขึ้นนะคะยังไงก็ฝากชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านรอติดตามคลิปการงานคลิปการเงินในช่วงเดือนพฤษภาคมซึ่งคลิปจะมาในช่วงราวๆอาทิตย์หน้านะคะรวมถึงความรักความสัมพันธ์ก็จะออกตามมาฝากทุกคนด้วยนะคะส่วนคลิปนี้ก็หวังว่าจะชอบกันมันเป็นคลิปสั้นๆที่หมอทำมาสั้นๆเลยนะไม่ได้ตั้งใจจะมาอ่านอะไรเยอะแยะมากมายนะคะเหมือนเราตั้งเป็นคลิปแบบคุยกันเล่นๆเหมือนตั้งคำถามกับไพ่แล้วให้ไพ่เขาเล่าให้เราฟังเฉยๆนะคะก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เหมือนเดิมนะคะหรือใครฟังแล้ว มีอะไรอยากจะติอยากจะชมหรือเฮ้ยชอบอ่ะ มีดาวย้ายครั้งหน้าทำอีกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาคอมเมนต์แนะนำติชมกันได้นะคะยินดีเปิดใจรับฟังทุกท่านเสมอหากคลิปนี้มีอะไรที่มันผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านล่วงหน้านะคะเอาไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ